วันนี้ครูจะมาพูดถึงการเขียนโปรแกรม นะครับควบคุม แอปพลิเคชัน Blynk นะครับ Blynk ใหม่ นะครับเป็นการเขียนโปรแกรม อีกแบบหนึ่งนะครับ ที่เราเรียกว่า Blynk Edgent นะครับ Blynk Edgent นะครับ ข้อดีของ Blynk Edgent เนี่ย นะครับ หลักๆเลยก็คือมีอยู่สองข้อ ข้อแรกก็คือเราไม่ต้อง ใส่ชื่อ Wi-Fi นะครับหรือ Password ในโปรแกรมเลย นะครับ นะเราจะทำในลักษณะที่เรียกว่า Auto Connect นะครับ ข้อที่สองคือ มันเป็นลักษณะของ โอ ที เอ นะครับคือ Over the Air หมายความว่าเราสามารถที่จะ อัปโหลดโปรแกรมไร้สายได้นะครับผ่านระบบ Wi-Fi นะครับนะฮะแล้วข้อดีตรงนี้นะครับก็คือมันสามารถจะอ่าน Wi-Fi คนละวงกันได้ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราไปติดตั้ง ตัวโปรเจกต์ นะครับที่หนึ่งอย่างเช่นสมมติอยู่ที่เชียงใหม่ เราสามารถที่จะอัปเดตโปรแกรมเนี่ยผ่าน โอ ที เอ เนี่ยเราอยู่สระบุรีเราก็สามารถจะอัปเดตได้ นะครับ วันนี้เราจะมาลองเรียนรู้กันตรงนี้กันนะครับ นะ อันนี้เราจะมาเขียนอะไรนะครับก็เอาเป็นตัวอย่างง่ายๆนะครับนะง่ายๆก็คือ เราใช้ อี เอส พี แปดสองหก นะครับ นะทำปุ่มขึ้นมานะครับนะปุ่ม สวิตช์นะครับนะเปิดปิด แอล อี ดี นะครับนะที่ตัว แอปแล้วก็ตัวที่ตัวเดชบอร์ดด้วย นะครับแล้วก็จะ ส่งไปที่ แอล อี ดี ที่อยู่ในตัวของตัว Node เอ็ม ซี ยู ขา ดี ศูนย์ เนี่ยนะครับนะให้เปิดปิดตามปุ่มที่เราสร้างขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราจะมาทดลองทำดูนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเราก็ต้องเข้าไปที่ตัว เว็บก่อนนะครับนะเว็บของตัว Blynk ก่อนนะครับก็คือ Blynk ไอ โอ นะครับนะเราคลิกเข้าไป นะครับเสร็จแล้วเราก็ทำการล็อกอินนะครับ นะครับล็อกอินแล้วก็ เข้าไปนะครับ นะฮะอันนี้คือเบิร์นเอ่อเราสร้างไว้แล้วอันหนึ่งนะครับอันนี้เดี๋ยวครูจะสร้างขึ้นมาใหม่ นะครับนะวิธีการสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยนะครับเราก็ต้องมาออกแบบใหม่นะครับที่ตัว template นะครับคลิกที่ template นะครับแล้วก็คลิกตรง new template นะครับเพื่อจะออกแบบ device ใหม่นะครับอุปกรณ์ใหม่ขึ้นมานะครับแล้วก็ตั้งชื่อนะครับ ผมตั้งชื่อว่า อี เอส พี แปดสองหกหก นะครับ เช่นแล้วกันนะครับ นะฮะ on off แอล อี ดี นะครับผมว่ากูตั้งชื่อนี้นะครับฮาร์ดแวร์เรานะครับในที่นี้เราก็ใช้ อี เอส พี แปดสองหก นะครับ ก็คือตัวนี้ นะครับ อี เอส พี แปดสองหก นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องตั้งชื่อให้ตรงนะครับเสร็จแล้วเราก็ done ไป นะครับ เสร็จแล้วเราก็สร้างปุ่มขึ้นมานะครับปุ่มก็คือมันก็จะมีด้วยกัน นะครับมีอุปกรณ์อยู่สองอันก็คือมีตัว button กับตัว แอล อี ดี นะครับแล้วเราก็ทำการสร้างขึ้นมานะครับนะก็ไปที่ตัวเอ่อ Data Stream ก่อนนะครับ นะคลิก New Data Stream Visual Pin นะครับ สร้างอุปกรณ์ขึ้นมา ทีนี้ตั้งชื่อว่า แอล อี ดี หนึ่งนะครับ วี ศูนย์ นะครับนะค่า min ศูนย์ค่า max สองร้อยห้าสิบห้านะครับเพราะ แอล อี ดี นี้เป็นเป็นความสว่างนะครับ สองร้อยห้าสิบห้าคือสว่างสุดแล้วนะครับ คลิก create นะครับ ต่อไปก็มีอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งก็คือ button ก็เช่นเดียวกันนะครับ เราก็ตั้งชื่อขึ้นมา B U T N นะครับ button หนึ่ง B หนึ่ง นะครับ นะฮะถ้าไม่กดคือศูนย์กดคือ max คือหนึ่งแล้ว create นะครับนะเสร็จแล้วเราก็จะมาสร้างปุ่มนะครับที่เว็บ dashboard นะครับ นะเราก็เอาสวิตช์มาวาง นะคลิกที่ setting นะครับ นะครับ ตั้งชื่อนะครับ เลือก Data Stream นะครับก็คือ button หนึ่ง นะครับแล้วก็ save อีกตัวหนึ่งก็คือ แอล อี ดี นะครับ แอล อี ดี แล้วก็เอา แอล อี ดี มาวาง นะครับแล้วก็มา setting นะครับตั้งชื่อนะครับ แล้วก็ save นะครับเราก็จะได้ นะครับที่เว็บ dashboard ก็จะมีอุปกรณ์อยู่สองตัวนะครับก็คือ แอล อี ดี กับ button นะครับนะฮะเสร็จแล้วเราทำการ save นะครับ save เสร็จแล้วนะครับเราก็ต้องไปที่ add device นะครับไปที่ แว่นขยายนะครับ นะครับแล้วก็คลิกตรง new device นะครับนะฮะเราเลือกเราเอาแบบมาจาก template แล้วคลิกที่ template นะครับเราก็จะเจอชื่อที่เราสร้างขึ้นใหม่ก็คืออันนี้ อี เอส พี แปดสองหก Edgent on off Deck นะครับคลิกเข้าไป แล้วก็ create นะครับ เราก็จะได้หน้าตาของตัว Edgent ตัวนี้มาแล้ว นะครับตอนนี้มันออฟไลน์อยู่นะครับเพราะเรายังไม่ได้เขียนโค้ดลงไป ส่วนต่อมาก็คือมามาที่ตัว Arduino นะครับเราก็เปิด Arduino ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วเราก็มาที่ไฟล์นะครับมันจะมีตัวอย่างอยู่ในนี้อยู่แล้วนะครับ example แล้วก็มาที่เลื่อนมาที่ Blynk นะครับ มาที่คำว่า Blynk Edgent นะครับมันก็จะมีให้เลือกว่าเราควบคุมอุปกรณ์อะไรนะครับอันนี้เราของเรามันเป็น อี เอส พี แปดสองหก เราก็ Blynk เราก็ Edgent อี เอส พี แปดสองหก นะครับ นะครับอันนี้คือหน้าตาของ Edgent อี เอส พี แปดสองหก นะครับ สิ่งที่เราจะต้องแก้ไขนะครับนะครับก็คือ ตัว template กับ device name อย่างสองบรรทัดนี้นะครับนะครับซึ่งเขาจะ slash ปิดไว้ comment ปิดไว้ นะครับโดยจะสังเกตว่ามันจะไม่มี Wi-Fi หรือ password ให้เราใส่ นะครับ นะฮะตรงนี้เรามาจากไหนนะครับเราก็จะมาจากเว็บของตัว Blynk นะครับเราเข้ากลับไปที่ Blynk นะครับ ที่เว็บ dashboard นะครับ นะฮะ เราไปที่ template ก่อนนะครับไปที่ template นะครับ นะฮะ ไปที่ อี เอส พี แปดสองหก Edgent ตัวนี้นะครับนะครับเราก็จะเจอสองบรรทัดนี้นะครับ นะครับสองบรรทัดนี้ นะครับเราก็ copy มา คลิก copy นะครับพอเราคลิก copy เสร็จแล้ว นะครับเราก็เอามาวางแทนนะครับ แต่ก่อนวางเนี่ยนะครับเราควรจะตรวจสอบ ครับตรวจสอบว่า ชื่อ นะครับมันเหมือนกันไหมเพราะว่า Blynk เนี่ยบางทีมันมีการอัปเดตมาหลายรุ่นนะครับ เพราะนั้นตรวจด้วยแล้วว่ามันเหมือนกันไหม นะครับซึ่งในที่นี้อย่างที่ที่เห็นเนี่ยนะครับ นะเดี๋ยวผมเอา slash นี้ออกก่อน เราสังเกตว่าอันเนี้ย กับอันนี้ชื่อเดียวกันนะครับเพราะนั้นเราสามารถจะมาวางใส่ได้เลยนะครับเพราะนั้นก็ copy อันนี้มาวาง ตอนนี้ไม่เหมือนกันนะครับ นะครับ Blynk Template Name แต่อันนี้ชื่อชื่อว่า Blynk Device Name เพราะนั้นตรงนี้เราเอาเฉพาะ ตรงส่วนนี้ออกนะครับ ได้แล้วนะครับ เราก็ทำการ นะครับ นะครับที่เรา copy มานะครับเราก็จะได้ส่วนนี้มาละนะครับ นะตัวนี้มานะครับนะฮะ ในตัว Blynk Edgent เนี้ยนะครับมันก็จะมีบรรทัดตัวนี้ก็คือเป็นเฟิร์มแวร์นะครับเฟิร์มแวร์ที่เขาให้ค่าเริ่มต้นมาคือเวอร์ชัน ศูนย์จุดหนึ่งจุดศูนย์ นะครับซึ่งเฟิร์มแวร์ตัวนี้มีประโยชน์ในการอัปเดต ไร้สายแบบ โอ ที เอ นะครับเดี๋ยวจะพูดถึงต่อไป นะครับ นะฮะ อันนี้ Blynk Edgent เนี่ย นะครับมันจะมีการ include ไฟล์เยอะแยะนะครับถ้าเธอสังเกตอยู่ข้างบนเนี่ยนะครับนะฮะ จะมีการ include ไฟล์เข้าไปนะครับซึ่งโดยปกติแล้วนะครับไม่ควรไปยุ่งกับมันนะครับ นะฮะเราจะเขียนโค้ดเฉพาะตัวนี้ตัวเดียว นะครับ นะฮะแต่สิ่งที่ต้องระวัง นะครับ คือต้องต้องดูเลยนะครับนะฮะ ก็คือ อในส่วนของ ตรงนี้นะครับ มาดูตรงนี้นะครับ นะครับ นะครับ ตรงนี้เป็นการเลือกบอร์ดนะครับเนี่ยบรรทัดนี้นะครับจะเป็นการเลือกบอร์ดว่า เราจะใช้ Blynk Edgent เนี่ยกับบอร์ด Node เอ็ม ซี ยู รุ่นไหน นะครับ นะฮะซึ่งมันก็จะมีเลือกนะครับ use ของ SparkFun ของ Node เอ็ม ซี ยู นะครับ นะครับของรุ่นรุ่นของ วี มอส อะไรพวกนี้นะครับอันนี้คือบอร์ดที่เราต้องต้องเลือกนะครับ นะต้องให้ความสำคัญกับมันตรงนี้นะครับนะฮะ ทีนี้การเลือกตรงนี้มีผลยังไง นะครับนะฮะให้ไปดูที่ setting ตรงนี้นะครับนะ setting ตรงนี้ นะครับเขาก็จะมีการ define บอกไว้ นะครับว่า ถ้าเราเลือกเป็น use เป็น node เอ็ม ซี ยู นะ นะครับ นะครับค่าต่างๆจะอยู่ตามตรงนี้นะครับ นะฮะถ้าเป็น SparkFun ก็คืออันนี้นะครับ นะครับ นะฮะ ถ้าเป็นเอ่อ Wi-Fi Cloud Board ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ นะฮะแต่ถ้าเกิดว่า นะครับ Custom Board Configuration is used นี่หมายความว่าอะไร นะครับหมายความว่า เราสามารถที่จะกำหนดค่าเองได้ในกรณีที่ตรงนี้นะครับเราไม่ได้เลือกบอร์ดใดบอร์ดหนึ่ง นะครับในตัว setting เนี่ยโปรแกรมก็จะมา มาทำงานในส่วนนี้ให้ นะครับ นะครับทำงานในส่วนนี้ให้เพราะนั้นนี่คือสิ่งที่ที่ นักศึกษาต้องดูด้วยนะครับ นะฮะ ทีนี้เรามาดูนิดนึงนะครับ ในส่วนส่วนนี้สิ่งที่สำคัญนะครับ มันคือตรงนี้นะครับ board bottom pin เนี่ย นะครับ ไอ้ board bottom pin เนี่ยเขาเขาบอกว่าศูนย์เนี่ยหมายถึงว่า ขาที่เป็นเป็นขา bottom นะครับนะขาขาเนี่ยเป็นขาซึ่งเอาไว้สำหรับ ตัว Auto Connect นะครับ Auto Connect หมายความว่าในกรณีที่เราต้องการเปลี่ยน Wi-Fi เนี่ย เราจะต้อง ใช้ขาเนี้ยนะครับเป็นตัว ตัว คือต้องต้องต้องกดสวิตช์มันนะครับนะฮะต้องต่อลงกาวนะครับ มันถึงจะทำการ auto connect หรือว่า burn Wi-Fi ใหม่ให้ ขา ขาของ แอล อี ดี ที่ต่อในบอร์ด node ตัวนี้นะครับ ในตัวนี้นะครับนะครับ มันจะมี แอล อี ดี สองดวง ดี ศูนย์ อีกดวงขา D ดี สี่ นะครับ นะฮะ แต่ในการเรียกใช้งานเนี่ยนะครับนะครับ เราเราจะเรียกขา ดี ศูนย์ กับ ดี สี่ ไม่ได้ นะครับ เราต้องเรียกเป็นขาที่เขาเรียกว่าขา จี พี ไอ โอ มัน นะครับ เพราะฉะนั้น ดี ศูนย์ เนี่ย มันก็คือขา สิบหก นะครับ นะฮะขา สิบหก นะครับ D D เอ่อ ดี สี่ คือขาขาสองนะครับนะเพราะฉะนั้นในตัวนี้นะครับ นะตรงนี้นะครับ นะฮะสมมติว่า LED pin ตัวนี้ นะครับ ผมจะให้ขา ดี ศูนย์ เป็นตัวบอกสถานะของ Wi-Fi ว่ามีการเชื่อมต่อไหม นะครับ เพราะฉะนั้น ดี ศูนย์ ของเราก็คือ จี พี ไอ โอ สิบหก นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราแก้เป็นเลข สิบหก นะครับ สิบหก นะครับ นะส่วนขา bottom pin ตัวนี้เป็นขากดสวิตช์เพื่อเพื่อจะเป็นระบบ Auto Connect ก็คือเป็นการเปลี่ยน Wi-Fi ใหม่ นะครับ เราจะใช้ขาไหนนะครับ เราก็เลือกเอาสักขาหนึ่งนะครับนะครับ ซึ่งในที่นี้ ครูใช้ D ดี สาม แล้วกันนะครับ ขา ดี สาม ตัวนี้ก็คือขา จี พี ไอ โอ ศูนย์ นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เปลี่ยนเออมันเป็นศูนย์อยู่แล้วนะครับเราก็เปลี่ยนขาอื่นได้ นะครับ ตอนนั้นอย่าลืมส่วนนี้นะครับ เราต้องมีการ setting นิดหนึ่งนะครับ นะฮะ อ่ะทีนี้เรามาดูต่อนะครับนะฮะทีนี้เราจะมาเขียนโปรแกรม เอ่อ นะฮะกดปุ่ม button นะครับทำให้ แอล อี ดี ใน ใน Blynk ติดแล้วก็ แอล อี ดี ขา ดี สี่ แล้วกัน เพราะในที่นี้เราเอา ดี ศูนย์ เนี่ย เป็นตัวบอกสถานะ นะครับ เพราะนั้นเราก็จะเปิดปิด ดี สี่ แทน ครับ นะเพราะฉะนั้นก็ เราก็ทำการเพิ่มนะครับ นะฮะเดี๋ยวครูขออนุญาตเอาโปรแกรมตัวอย่าง มาก๊อปนะครับ นิดหนึ่งจะได้ไวขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็มาใส่ไว้ตรง ส่วนของ Setup นะครับ ซึ่งของเดิมเรามันเป็น ดี ศูนย์ นะครับ อันนี้เราเปลี่ยนเป็น ดี สี่ นะครับ เปลี่ยนเป็น ดี สี่ นะครับ แล้วเราก็สั่ง pin mode มันเพื่อบอกกันว่านี่คือขา output นะครับ ก็ไปใส่ไว้ในส่วนของ Setup นะครับใส่ไว้ในส่วนของ Setup นะครับ นะฮะ อ่ะทีนี้ต่อมานะครับในการควบคุมอุปกรณ์เนี่ย button เนี่ยนะครับ ครับซึ่งเราเราเอาตัวอย่างที่แล้วมานะครับ เราจะมาจะ copy ได้เลยนะครับตรงนี้นะครับ นะครับ Blynk Light นะครับ Blynk Light วี หนึ่ง นะครับเอามาวางไว้ หลัง loop นะครับ เราก็สั่งวางไว้หลัง loop นะครับ นะครับ โอเคนะครับเสร็จแล้วเราก็ทำการ อัดโค้ดลงไปนะครับนะฮะเราก็เปิดแอปพลิเคชัน Blynk ขึ้นมานะครับ นะฮะ เราก็จะสังเกตเห็นว่า มันก็จะมี โปรเจกต์ device อี เอส พี แปดสองหกนะครับ Edgent ตัวใหม่ขึ้นมานะครับแต่มันยังออฟไลน์อยู่ นะครับก็คือยังไม่ได้ ทำการเชื่อมต่ออยู่ นะครับเพราะนั้นตอนนี้ นะครับเรารอเอ่อตัว Arduino อัปโหลดโปรแกรมให้เรียบร้อยก่อน นะครับ นะครับหลังจากอัปโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับเปิด Series Meter ขึ้นมาดูนะครับ นะฮะ โดยการ กด reset ครั้งแรกก่อนนะครับกด reset ก่อนนะครับ แล้วก็ปล่อยมือนะครับ นะฮะ นะครับเริ่มต้นเนี่ยนะครับนะฮะ ทาง Blynk เนี่ยนะครับนะครับก็จะ ยังไม่มีการเชื่อมต่อนะครับเพราะฉะนั้นขั้นตอนแรกเราต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi ก่อน นะครับ โดยตัว Blynk เองเนี่ยนะครับ จะเป็นตัวทำหน้าที่เป็นโหมด เอ พี นะครับนะครับ Access Point ก็คือเป็นตัวปล่อยปล่อย Wi-Fi ขึ้นมานะครับชื่อว่า Blynk อี เอส พี แปดสองหก Edgent ตัวนี้นะครับ นะฮะทำการปล่อยมานะครับ ถ้าเราสังเกตเราดูตรงนี้นะครับเราก็เห็นว่ามันจะมี Wi-Fi ที่ตัว เอ่อ Blynk ปล่อยออกมานะครับ นะครับตรงนี้นะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นขั้นตอนนี้เราจะต้องทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับโดยเชื่อมต่อที่มือถือนะครับ นะครับ วิธีการก็คือให้เราคลิกเข้าไปที่ ตัว device ของเรานะครับ นะฮะ คลิกไปเสร็จแล้วกดรูปปุ่มสามปุ่มเนี้ยจุดสามจุดเนี้ยนะครับคลิกไป แล้วก็กดจุดสามจุดอีกทีหนึ่ง นะครับ นะฮะคลิกตรงที่ reconfig นะครับ reconfig นะครับ นะฮะแล้วก็กด start นะครับ นะฮะ มันจะทำมันจะถามว่าต้องการเชื่อมต่อ นะครับกับ Wi-Fi ชื่อนี้ไหม Blynk อี เอส พี แปดสองหกไหมนะครับเราก็เข้าร่วมไป นะครับ นะ นะดูสังเกตดูที่ Serial Monitor ด้วยนะครับมันก็จะทำการเป็น นะครับแล้วมันก็จะหา Wi-Fi นะครับ นะครับหา Wi-Fi ที่เราต้องการเชื่อมต่อนะครับ นะครับนี่คือ Wi-Fi ที่ที่เจออยู่นะครับ อ่าทีนี้เราจะเชื่อมต่อ Wi-Fi ก็เลือกสักอันหนึ่งนะครับอันนี้ผมเชื่อมต่อ Wi-Fi แรกนะครับ นะฮะแล้วเราก็ใส่ password ไปนะครับ username password ลงไป นะครับ นะใส่ password ลงไป นะครับ นะใส่ password นะครับหลังจากใส่ password เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็คลิก continue ไป นะครับมันก็จะทำการกระบวนการของการเชื่อมต่อ Wi-Fi ให้นะครับนะฮะ นะครับจนกระทั่งเสร็จสมบูรณ์นะครับนะฮะ มันก็จะทางด้านซีรีส์ก็จะโชว์มาว่ามีการ connect Wi-Fi นะครับนะครับใช้เวลาในการ connect ยี่สิบสอง millisec นะครับอันนี้คือ running ก็คือเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้แล้วเราก็กด finish ไป นะครับนะกด finish ไป นะฮะ อ่าต่อมาเราก็มาสร้างปุ่มนะครับนะคลิกคลิกที่รูปประแจเนี่ยนะครับนะฮะ สร้าง button ขึ้นมานะครับ เข้าไปนะครับเลือก Data Stream เป็น button หนึ่ง นะครับ เลือกโหมดเป็นสวิตช์นะครับ ต่อไปเราก็เลือก แอล อี ดี นะครับเลือก แอล อี ดี นะครับเลือก แอล อี ดี คลิกเข้าไปนะครับเลือก นะ Data Stream นะครับสี แอล อี ดี นะครับสมมติเราเอาสีแดงอ่าสมมตินะครับเราก็เปลี่ยนได้แล้วก็โอเคไป นะครับ นะฮะเสร็จแล้วนะครับเราก็ทดลองได้เลยนะครับเดี๋ยวเรากดกดนะครับ มันขึ้นว่า วี หนึ่ง นะครับ button หนึ่งนะครับแล้ว แอล อี ดี นี่ติดนะครับส่วน แอล อี ดี ที่บอดก็ติด นะครับที่อยู่ที่ ดี สี่